ไปจะเป็นการแถลงข่าวค่ะ เพศของเรากำหนดเองโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนกลไกนโยบายสุขภาวะคนข้ามเพศระดับชาติและภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมนะคะก็ช่วงนี้ก็ใกล้เลือกตั้งกันแล้วนะคะเราก็จะได้เห็นนโยบายจากพรรคต่างๆรวมถึงการพูดถึงในประเด็นการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศของคนข้ามเพศ non-binary และ intersex นะคะซึ่งก็เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางซึ่งในโอกาสนี้ค่ะทางทีมงานนะคะได้รวบรวมประเด็นนะคะข้อกังวลทางสังคมแล้วก็เป็นโอกาสอันดีค่ะที่เราจะได้มาเปิดพื้นที่ในการรับฟังกันด้วยใจแล้วก็ร่วมกันนะคะออกแบบหาแนวทางนะคะปฏิบัติร่วมกันนะคะเพื่อที่สร้างสรรค์สังคมเนี่ยให้เป็นสังคมที่ปลอดภัยมีตัวตนและมีสิทธิของทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะซึ่งวันนี้เราก็ได้ตัวแทนนะคะเจ้าของประเด็นเนี่ยที่จะมีโอกาสได้มาพูดนะคะได้มาตอบข้อกังวลนี้ด้วยตัวเองอาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะคะว่าเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างจำกัดเนาะเราอาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้ถามคำถามนะคะแต่ถ้าทุกท่านสนใจค่ะวันที่30นี้ใช่ไหมคะพี่หัวเราจะมีนะคะ30นะเราจะได้เชิญทุกท่านนะคะเข้ามานะคะรับฟังข้อเสนอแนะและก็นโยบายจากภาคประชาสังคมค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตเชิญท่านแรกค่ะคุณนุกอาทิตยาอาสานะคะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนกลไกนโยบายสุขภาวะคนข้ามเพศระดับชาติพี่นุกยังอยู่กับเราไหมคะ โอเคพี่นุก วันนี้วิ่งงานแบบฉ่ำมากแต่ขอเชิญอยู่กับเราก่อนนะคะและท่านต่อไปค่ะคุณทิติยานันท์หนักป้อค่ะ ผู้อำนวยการมูลนิธิซิสเตอร์ค่ะขอเชิญพี่ดอยด้านบนเวทีเลยนะคะและลำดับต่อไปนะคะขอเชิญพี่หัวค่ะณชเลบุญญาพิสมภารนะคะรองประธานมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะเสียงจากตัวแทนนะคะคนข้ามเพศนะคะผู้ชายข้ามเพศขอเชิญพี่กิ๊กค่ะ คณะทำงานนะคะเครือข่าย TransEqual ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะมาตอบคำถามกันนะคะพี่ๆก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้พี่นุกเนี่ยช่วยเล่าได้ไหมคะว่าที่มาความสำคัญของการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนกลไกนโยบายสุขภาวะคนข้ามเพศระดับชาติเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นอย่างไรและจะช่วยนะคะในการส่งเสริมนะคะสิทธิของชุมชนคนข้ามเพศทอมกระเทย non-binary และ intersex ในประเทศไทยอย่างไรค่ะ
ครับขอบคุณเคที่มากนะครับ คณะกรรมการขับเคลื่อนกลไกนโยบายสุขภาวะคนข้ามเพศระดับชาตินะครับ ก็เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันนะครับของเครือข่ายองค์กรคนข้ามเพศ แล้วก็ชุมชนคนข้ามเพศครับสำหรับเครือข่ายองค์กรคนข้ามเพศนะครับ เรารวมกัน ของคนที่ทำงานระดับท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนข้ามเพศที่เรียกตัวเองว่าทอมผู้ชายข้ามเพศนะครับ แล้วก็ non-binary นะครับ รวมถึง องค์กรคนข้ามเพศนะครับที่ทำงานในระดับชาตินะครับทั้งมูลที่ซิสเตอร์เองแล้วก็เครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนรวมถึงเครือข่ายทอมผู้ชายข้ามเพศนอนไบนารี่เพื่อความเท่าเทียมครับการรวมตัวของเรานะครับเกิดขึ้นจากการเล็งเห็นเนาะสถานการณ์ในการขับเคลื่อนด้านสิทธิคนข้ามเพศระดับชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิทธิในเรื่องของการผลักดันเรื่องคำนำหน้านามนะครับสิทธิในเรื่องของสุขภาวะทางเพศเนาะในแง่ของการที่ดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีและปลอดภัยของคนข้ามเพศนะครับรวมถึงการผลักดันนะครับขับเคลื่อนในเรื่องของชุดสวัสดิการสิทธิประโยชน์สำหรับคนข้ามเพศครับในแง่ของการทำงานเองเนี่ยเราทำงานกันแบบเป็นองคาพยพนะครับในแง่ของการผลักดันในเรื่องของ อย่างเช่นกรณีของเรื่องสวัสดิการในเรื่องของชุดสิทธิประโยชน์ด้านฮอร์โมนนะครับเราก็มีการ ร่วมกันผลักดันนะครับแล้วก็คุยถึงเรื่องสถานการณ์ช่องว่างนะครับในแง่ของการที่จะทำให้นโยบาย สำหรับการผลักดันในเรื่องของ คนข้ามเพศนะครับสามารถใช้ได้จริงครับ
เรียกได้ว่าเหมาะมากเลยนะคะคุณทางพี่นุมากนะคะที่ได้ช่วยเล่าเนาะถึงความสำคัญของการจัดตั้งนะคะคณะกรรมการขับเคลื่อนกลไกนโยบายสุขภาวะคนข้ามเพศระดับชาตินะคะก็ยังคงต้องทำงานร่วมกันต่อไปเนาะคุณพี่เนาะแล้วก็วันนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าขอบคุณมากนะคะที่ได้มานั่งนะคะแต่ละท่านเนี่ยได้มาช่วยตอบข้อกังวลจากทางสังคมหลังจากที่มีประเด็นพูดถึงนะคะเรื่องการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศนะคะก็ทางทีมงานได้รวบรวมนะคะมาทั้งหมด4ประเด็นดังนี้เรียกว่าเป็นประเด็นฮอตที่คุยกันทั้งวันก็เรียกได้ว่าไม่จบนะคะแต่วันนี้เนี่ยขอให้เจ้าของประสบการณ์เนี่ยได้มาเล่าได้มาตอบด้วยตัวเองนะคะคำถามแรกในขออนุญาตถามทางพี่ดอยได้ไหมคะเป็นประเด็นฮอตมากเลยค่ะพี่ดอยค่ะเนื่องจากสังคมเนี่ยมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าผ่านกฎหมายพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพเนี่ย ผู้หญิงข้ามเพศจะใช้กฎหมายนี้เนี่ยไปหลอกผู้ชายแต่งงานอันนี้จริงเท็จอย่างไรขอเชิญพี่ดอยช่วยตอบค่ะ
แอบนอยนะ คือแบบได้ยินแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าแบบ ตั้งกำแพงไว้ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่กฎหมายยังไม่เกิด หรือว่ายังไม่ได้เขาเรียกว่ามี evidence หรือข้อมูลอะไรใดๆมารับรอง เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆเลยเรื่องการหลอกแต่งงานเนี่ยเวลาในสภาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยกขึ้นมาพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูไม่ออกนะว่าใครเป็นยังไงแล้วก็ คือมันเป็นแบบคำถามมนุษย์ต่างดาวมากอะแล้วก็เป็นคำพูดที่ฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันกระแทกจิตใจเรามากนะคือเราเป็นคนที่มีความรู้สึกใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องการแต่งงานของคนอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ปุ๊บปั๊บมัน เปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันใช้เวลากับการศึกษา
ค่ะ
กับคนที่เรารักหรือคนที่เราเข้าใจเนี่ยนะคะมันใช้เวลาเนิ่นนานกว่าจะตัดสินใจว่าเราจะแต่งงานและใช้ชีวิตคู่ร่วมกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามองกันนานมากเราเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเหตุผลมากมายใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะเกิดจากความรักความเข้าใจอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหลักดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า ถ้าเราจะรัก คือเราจะชอบหรือจะเข้าใจใครสักคนเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากการหลอกลวงกันอย่างแน่นอน แล้วก็ คือถ้ามันจะมีคนบอกว่าเราคือไม่อยากให้ไปโฟกัสที่เรื่องของว่า รูปลักษณ์ของความเป็นไทยแลนด์มากเกินไปที่เรามองว่าแบบกระเทยไทยมันสวยมากจนดูไม่ออกว่าอันไหนกระเทยอันไหนผู้หญิงอันไหน
ค่ะ อืม
trans อันไหนหรือเพื่อนที่เป็นผู้ชายข้ามเพศเองเนี่ยก็คือแบบดูไม่ออกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีการรับรองหรือพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยมาถ้าจะพูดถึงเรื่องข้อมูลเลยพี่ขอยกตัวอย่างเลยว่า ขอดูข้อมูลหน่อยค่ะนี่คือคำถามแรกเลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
อย่างบางประเทศที่เขาใช้กฎหมายตัวนี้มาอย่างยาวนานเนาะเรื่องการเปลี่ยนคำนำหน้านามได้เนี่ยอย่างไอซ์แลนด์น่ะประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยไม่มีข้อมูลงานวิจัยหรือข้อมูลที่บอกว่ามันจะมีผลกระทบเชิงลบเรื่องการหลอกลวงเลย อันนี้ต้องไปดู
อืม
evidence ของสากลหรือ
ค่ะ
international นะอย่าคิดเฉพาะในมุมของไทยแลนด์หรือว่าภูมิภาคของเราดังนั้นคุณต้องถ้า base จากเรื่องความรู้สึกกับพี่รู้สึกเสียใจแต่ถ้า base จากเรื่องของ ข้อมูลที่มันต้องมาอ้างอิงหรือการวิจัยเนี่ยเอามาโชว์ได้เลยค่ะว่าการเปลี่ยนคำนำหน้านามมันทำให้เกิดการหลอกลวงกันมากขึ้นหรือเปล่าหรือทุกวันนี้มันมีการหลอกลวงกันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ยังไงแบบไหนในรูปแบบอื่นๆด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าเอาเรื่องนี้มาผูกโยงและเป็นข้อหนึ่งที่จะต้องมาโจมตีทีนี้พี่ตะกี้พี่พูดถึงหลักการหลายหลักการเนาะแต่ว่ายอกยากาตาทุกท่านพอจะทราบอยู่แล้วแต่ว่าเบื้องต้นคือพี่พูดถึงประเทศไอซ์แลนด์แล้วก็บางประเทศอย่างสวีเดนเนี่ยมันเห็นชัดมากว่า
อืม อืม
กว่าเราจะได้ผ่านกระบวนการรับรองเพศโดยเจตจำนงของเรานะ
ค่ะ
เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเพศโดย self determination หรือตัวฉันเองกำหนดเพศของฉันเองเนี่ย มันเป็นความต้องการและความประสงค์ของฉันเนี่ย รัฐจะมีส่วนในการควบคุมหรือยังไงบางคนจะกลัวว่าเฮ้ยมันปล่อยปละละเลยไปเรื่อยไม่ได้นะมันใช้ process นานมากนะคะกว่าจะคนจะเปลี่ยนแปลงได้อันอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่าสวีเดนนี่บอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนให้คุณแล้วคุณมีพฤติกรรมที่ส่อไปเรื่องของการหลอกลวงเขาหยุดเลยเขาถอนเลยอันนี้คือความชัดเจนว่ารัฐก็ควบคุมเรื่องนี้เหมือนกันดังนั้นพี่ไม่อยากให้มีการเหมารวมเนาะพวกเราทุกๆคนให้เป็นว่าเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็น
อืม ค่ะ อืม
part ที่พี่อยากตอบแบบชัดๆเลยว่าอ้างอิงจากข้อมูลที่มันเชื่อถือได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ ขอบคุณพี่ดอยมากเลยนะคะจริงๆเรื่องประเด็นการหลอกลวงเนี่ยก็ไม่ได้เลือกเพศเนาะแล้วก็เราก็มีรายงานนะคะการศึกษาประเทศที่ผ่านกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพอย่างเช่นไอซ์แลนด์ซึ่งก็เป็นประเทศที่ทางภาคประชาชนเนี่ยได้นำกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ โดยการแสดงเจตจำนงหรือ self determination เนี่ยมาเป็นอ้างอิงในการร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะคะขอบคุณพี่ดอยมากเลยค่ะ และคำถามต่อไปนะคะอันนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันนะคะก็เป็นที่พูดถึงว่าเอ๊ะการเปลี่ยนคำนำหน้านามเนี่ยจะทำให้สิทธิของผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยลดลงหรือไม่คำถามนี้ขออนุญาตถามพี่นุกได้ไหมคะว่าจะไปริดรอนสิทธิ์ของเพื่อนเราจริงหรือไม่ขอเชิญพี่นุกช่วยตอบค่ะ
ครับอันนี้อาจจะต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องแย่งกันเนาะการมีอยู่ของคนข้ามเพศเนี่ยในการที่จะใช้คำนำหน้านามที่ตรงกับอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำให้สิทธิ์ของผู้ชายผู้หญิงหายไปนะครับ กฎหมายเปรียบเทียบในหลายประเทศนะครับยืนยันหลักการอย่างชัดเจนเช่นกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศของประเทศมอลตานะครับได้ระบุไว้อย่างตรงไปตรงมาครับว่าการได้รับการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศจะไม่กระทบสิทธิหน้าที่หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมรสนะครับการเป็นบิดามารดาเองหรือสิทธิใดๆที่บุคคลเคยมีมาก่อนการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากประสบการณ์ของประเทศไอร์แลนด์นะครับก็สอดคล้องครับว่าคือหลังจากการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศแล้วเนี่ยไม่พบว่ามีบริการหรือสิทธิที่จัดไว้ตามเพศกำเนิดเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พักอาศัยเองเนี่ยการสนับสนุนเรื่องสิทธิสตรีนะครับการจัดบริการในโรงพยาบาลหรือ การบริหารงานนะครับในเรือนจำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือการยืนยันการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพนะครับไม่ได้ทำให้สิทธิของใครคนใดคนหนึ่งนะครับลดต่ำลงนะครับแต่เป็นการที่กลุ่มหนึ่งเนี่ยคนกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนข้ามเพศนะครับคน non-binary หรือ intersex เองเนี่ยไม่ต้องถูกปฏิเสธตัวตนอีกต่อไปนะครับ รวมถึงในเรื่องของการบริการทางสังคมการคุ้มครองทางกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคำกล่าวที่บอกว่าการมี สิทธินะครับในแง่ของการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพเนี่ยจะลดทอนนะครับสิทธิชายหญิงที่มีอยู่เดิมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะพี่นุกยิ่งจะไปช่วยสร้างความมั่นใจนะว่าจากประสบการณ์ของมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะเราทำงานกับครอบครัวที่มีบุตรหลานที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะสิ่งที่ครอบครัวมีความกังวลมากก็คือกังวลเป็นห่วงว่าลูกที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยจะถูกเลือกปฏิบัติซึ่งถ้าเกิดมีกฎหมายเนี่ยยิ่งจะช่วยลดความกังวลว่าเขาจะสามารถเติบโตมาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแล้วก็มีความสุขแน่นอนค่ะและคำถามต่อไปค่ะนี่ขออนุญาตถามพี่ฮัวนะคะในฐานะที่พี่ฮัวเองก็มีบทบาทในการขับเคลื่อนเรื่องฮอร์โมนเนาะอันนี้ก็เป็นจากฝั่งนะคะของ สถานพยาบาลค่ะที่เขามองว่า มีคอมเมนต์ดีกว่าเป็นข้อกังวลนะคะที่สังคมเขามองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำนำหน้านามแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ยากขึ้นหรือปลอดภัยน้อยลงอันนี้จริงหรือไม่คะ
ค่ะก็อยากจะขอเริ่มต้นโดยที่บอกว่าจริง ๆ แล้วในทางการแพทย์นะคะ การรักษาพยาบาลนะพิจารณาจากร่างกายจริงเนาะของผู้ใช้บริการนะคะเป็นหลักนะคะ ไม่ใช่ดูจากคำนำหน้านามนะคะ หรือเพศนะคะในบัตรประชาชนเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คำนำหน้านามเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยหลักเนาะของการรักษาพยาบาลนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะแม้ว่านะคะการรู้ว่าเพศกำเนิดนะคะ จะมีความสำคัญในการวินิจฉัยโรคนะคะ คือเราไม่ได้ปฏิเสธว่าเพศกำเนิดไม่สำคัญนะคะเพศกำเนิดอาจจะมีความสำคัญอยู่บ้างนะคะแล้วเพื่อใช้ในการระบุนะคะ แนวทางในการรักษาที่เหมาะสมได้นะคะ แต่การรู้เพศกำเนิดของคนข้ามเพศในทางการแพทย์เนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่จะออกมาคัดค้านนะคะ การมีกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ ในระดับสากลค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ยอมรับแล้วก็สนับสนุนการบริบาลเพื่อการยืนยันเพศ หรือในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า gender affirming care นะคะ ซึ่งเป็นการดูแลสุขภาพของคนข้ามเพศ โดยไม่ได้มองว่าการข้ามเพศเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกตินะคะทางจิต แล้วก็การ บริบาลเพื่อการข้ามเพศเนี่ย เป็นการช่วยให้คุณภาพชีวิตสุขภาพองค์รวม แล้วก็เป็นการทำให้สิทธิมนุษยชนเนี่ยของคนข้ามเพศเท่าเทียมนะคะกับคนอื่นๆในสังคมนะคะ ที่สำคัญนะคะการบริบาลเพื่อการยืนยันเพศไม่ได้หมายถึง แค่ฮอร์โมนนะคะหรือการผ่าตัดเพียงเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงการยืนยันเพศทางสังคม การยืนยันเพศทางสังคมคืออะไร การยืนยันเพศทางสังคมนะคะคือการใช้ชื่อใช้สรรพนาม แล้วก็ใช้คำนำหน้านามตามเจตจำนงของผู้ใช้บริการนะคะ ฉะนั้นการทำงานเพื่อบริบาล คนข้ามเพศจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการใช้คำนำหน้านามที่คนข้ามเพศต้องการใช้นะคะ ปัจจุบันนะคะการเก็บข้อมูลนะคะในสถานบริการสุขภาพเนี่ยสามารถเก็บโดยที่ใช้แนวทางของการเก็บแบบ2ขั้นตอน คือคุณถามคำถามคำถามแรกคือคุณถามเพศกำเนิด คำถามที่2คือคุณถามอัตลักษณ์ทางเพศ แล้วก็เก็บข้อมูลเหล่านั้นอยู่ในเวชทะเบียนของคนไข้ เพื่อที่เวลาคนไข้เข้าสู่ระบบบริการ คุณสามารถที่จะกลับไปดูประวัติคนไข้ว่าคนไข้คนนี้มีเพศกำเนิดคือใคร แล้วก็มีอัตลักษณ์ทางเพศแบบไหน เพื่อเป็นการวินิจฉัยโรคได้ถูกต้องและเหมาะสมกับคนไข้ที่มีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งแนวทางในการเก็บนี้สามารถเก็บได้กับคนทุกเพศ ไม่ใช่เก็บเฉพาะคนข้ามเพศ เพราะเราเชื่อว่ามนุษย์มีอัตลักษณ์ทางเพศที่หลากหลาย และมนุษย์มีอัตลักษณ์ทางเพศที่สลับไปสลับมาเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลานะคะ ฉะนั้นวันนี้คุณบอกว่าคุณเป็นผู้ชาย วันข้างหน้าคุณอาจจะมีอัตลักษณ์ทางเพศที่ต่างกันไปก็ได้นะคะ ฉะนั้นการเก็บข้อมูลแบบ2แนวทางเนี่ยเป็นเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับสถานบริการสุขภาพทุก ทุกสถานบริการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาคุยกันคือว่าเราจะพัฒนาระบบแบบนี้ได้อย่างไร เพื่อที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สังคมต้องร่วมกันหาทางออก และในฐานะที่เราทำงานตรงนี้เราก็อยากได้การสนับสนุนจากทางสังคม แล้วก็ทาง
ค่ะ
พี่ๆนะคะที่ทำงานหน่วยงาน สาธารณสุขนะคะมาร่วมคิดร่วมทำนะคะให้มีแนวทางในการปฏิบัติอย่างเงี้ยได้จริงเพื่อที่เราจะไม่ได้ไปเลือกปฏิบัตินะคะกับคนที่เป็นคนข้ามเพศคนที่เป็น non binary แล้วก็คนที่เป็น intersex นะคะสุดท้ายนะคะอยากจะยกตัวอย่างของประเทศมอลตาประเทศมอลตาเนี่ยมีการจัดบริการเฉพาะให้กับคนที่เป็นคนข้ามเพศนะคะตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วประเทศมอลตาเนี่ย ถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยก็ยังล้าหลังอยู่เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีการผ่าตัดแปลงเพศมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ประเทศมอลตานะคะใช้รูปแบบของการ inform consent คือมีการ เพื่อดูแลผู้รับบริการนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนว่าการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยไม่ได้ทำให้การรักษามันยากขึ้นแต่การรับรองอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยมันกลับเป็นแนวทางในการที่จะทำให้การรักษามันถูกต้องเหมาะสมแล้วก็เป็นมิตรกับคนทุกคนที่เดินเข้าสู่ระบบบริการสุขภาพค่ะ
ขอบคุณพี่หัวมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาการจัดเก็บข้อมูลของผู้มารับบริการให้ตรงกับความเป็นจริง และเพศสภาพปัจจุบันของทุกคนนั่นเองนะคะ และคำถามสุดท้ายค่ะพี่กิ๊กขาอันนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันค่ะ เรื่องความมั่นคงของชาติ การรับรองอัตลักษณ์ทางเพศ จะกระทบต่อความมั่นคงของชาติจริงหรือไม่รบกวนพี่กิ๊กช่วยตอบค่ะ
ครับข้อนี้เราก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าข้อนี้ยังไม่มีข้อเท็จจริงเลยว่ามันจะ รับรองความกังวลนี้ได้หรือไม่นะครับ ในประเทศที่มีกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศนะครับที่บังคับใช้มาแล้วเนี่ย ยังไม่พบปัญหาความมั่นคงนะครับหรือว่าความสงบเรียบร้อยของทางสังคมนะครับรายงานจากประเทศไอซ์แลนด์ยังยืนยันว่าหลังออกกฎหมายแล้วว่าบริการสาธารณะและการจัดเตรียม การจัดการเรื่องเรือนจำเนี่ยก็ยังดำเนินการตามปกติด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีผลกระทบด้านลบตามที่ใครๆ คาดไว้นะครับว่าจะกลัวตรงนี้อะไรเงี้ย ในขณะเดียวกันนะครับอย่างที่เมื่อกี้พูดกันก็คือประเทศมอลตานะครับมีการแก้ไขกฎหมายนะครับโดยที่ให้ผู้ต้องขังสามารถที่จะใช้ใบรับรองเพศนะครับเพื่อจัดให้อยู่ในเรือนจำตามเพศสภาพที่ตัวเองเป็นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางที่จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยนะครับต่อทั้งผู้ต้องขังแล้วก็ระบบโดยรวมนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ทางพี่ดอยบอกก็คือประเทศสวีเดนนะครับเขาจะ เปิดให้เปลี่ยนเพศได้อย่างถูกกฎหมายอาจจะได้หลายครั้งนะครับแต่ว่าหากเกิดพิรุธหรือว่าเกิดอะไรที่แบบพยายามทำให้เกิดไปใช้ในสิทธิ์ในทางลบเนี่ยเขาก็จะมีการที่แบบว่ายับยั้งรัฐสามารถยับยั้งได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เราก็จะสะท้อนนะครับว่า รัฐเนี่ยสามารถที่จะออกแบบระบบคุ้มครองได้นะครับโดยไม่ละเมิดสิทธิของใครผู้ใดผู้หนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือกฎหมายเนี่ยก็จะเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์นะครับทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามีตัวตนมีศักดิ์ศรี แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสังคมที่สงบและยั่งยืนต่อไปนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะว่ากลไกทางกฎหมายเนาะภาครัฐเนี่ยสามารถเข้ามาปกป้องและคุ้มครอง แต่ไม่ริดรอนสิทธิ์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะอยากจะต่อเวลาสักอีก1ชั่วโมง แต่ว่าวันนี้ต้องแบบว่าต้องไปแล้วจริง ๆนะคะลำดับต่อไปค่ะ เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนนะคะ ชุมชนคนข้ามเพศ ทอมกระเทย non-binary และ intersex นะคะ ได้มาร่วมอ่านแถลงการณ์ค่ะ เพื่อสนับสนุนนะคะ คุณภาพชีวิต สิทธิมนุษยชน แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนคนข้ามเพศ ทอมกระเทย non-binary และ intersex ในประเทศไทยค่ะ ขอเชิญค่ะ
ขอเชิญพี่น้องที่เป็นคนข้ามเพศมายืนอยู่หน้ากล้องด้วยนะคะ กล้องอยู่ทางนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอเชิญพี่น้องนะคะ ชุมชนคนมีความหลากหลายทางเพศค่ะ แล้วก็พันธมิตรนะคะได้มายืนร่วมกันค่ะ ตอนที่ตัวแทนเราได้อ่านแถลงการณ์ค่ะ แล้วก็ขอเป็นคนที่สะดวกใจนะคะเนื่องจากเรามีการไลฟ์ผ่านเพจของประชาไทยค่ะขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ
มาเลยค่ะอยู่ด้านหลัง ขอวงนี้ก้าวไปหนึ่งก้าวค่ะ ให้เพื่อนๆได้อยู่ด้านหลัง
ที่สนับสนุน
เชิญทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนด้วยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น gender ไหนก็ร่วมสนับสนุนกันได้นะ แถลงการว่าด้วยการเปิดพื้นที่ร่วมกันเพื่อรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ และการสร้างสังคมที่เป็นธรรมทางเพศของคนทุกคน โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายสุขภาวะคนข้ามเพศระดับชาติ และภาคีเครือข่ายภาคประชาชน คณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายสุขภาวะคนข้ามเพศระดับชาติ และภาคีเครือข่ายภาคประชาชนออกแถลงการฉบับนี้ เพื่อเน้นย้ำว่าการกำหนดเพศของตนเองตามเจตจำนงถือเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่ทุกคนพึงได้รับการเคารพอย่างเต็มที่ บุคคลทุกคนมีสิทธิส่วนบุคคลในการระบุ และแสดงออกอัตลักษณ์ทางเพศของตนเอง การตัดสินใจดังกล่าวต้องได้รับความเคารพต่อคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างไม่มีเงื่อนไข แนวคิดการรับรองเพศตามเจตจำนงของตนเองหรือว่า self determination นั้น ได้รับการรับรองอย่างแพร่หลายในระดับสากล ว่าเป็นหัวใจสำคัญของหลักการสิทธิมนุษยชน โดยไม่จำเป็นต้องมีข้อกำหนดด้านการแพทย์ หรือการรับรองจากผู้อื่น ทั้งนี้นักปกป้องสิทธิได้เน้นย้ำไว้อย่างชัดเจนว่าทุกคนควรมีสิทธิในการระบุเพศของตนเอง เพราะคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ซึ่งสะท้อนถึงหลักการสิทธิในการกำหนดชีวิตของตนเอง หรือว่า right to self determination ที่เรายึดมั่น
แม้ประเทศไทยจะก้าวหน้าด้านสิทธิความหลากหลายทางเพศ ด้วยการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม เปิดโอกาสให้ทุกคู่สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างเสมอภาค แต่ประชาชนกลุ่มคนข้ามเพศ Non-binary และ Intersex ยังคงไม่ได้รับการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศ สภาพที่แท้จริงของตนในทางกฎหมาย ระบบกฎหมายปัจจุบันยังคงจำกัดการรับรองสิทธิและสถานะของบุคคลเพียงกรอบ2เพศชายหญิงเท่านั้น ส่งผลให้บุคคลข้ามเพศ Non-binary หรือ Intersex ยังไม่มีช่องทางเปลี่ยนแปลงสถานะทางเพศหรือคำนำหน้าชื่อตามที่ตนเองระบุได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผลที่ตามมาคือ คนกลุ่มนี้ต้องประสบกับอุปสรรคและการเลือกปฏิบัติในชีวิตประจำวันหลายด้านเช่น
การใช้เอกสารราชการที่ระบุเพศไม่ตรงกับตัวตน นำไปสู่ความเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธการรับเข้าทำงาน หรือถูกตั้งคำถามต่อความน่าเชื่อถือในที่สาธารณะและบริการสาธารณะ เช่น การทำธุรกรรมทางการเงิน การใช้บริการสายการบิน การเดินทางเข้าออกประเทศเป็นต้น การเข้าถึงบริการสุขภาพในบริการเฉพาะทางอาจไม่สอดคล้องกับข้อมูลในเอกสาร ส่งผลให้ได้รับบริการที่ไม่เป็นมิตรและถูกเลือกปฏิบัติจากการบริการสาธารณสุข ความเสี่ยงที่จะถูกคุกคาม ล่วงละเมิด หรือเผชิญความรุนแรงเนื่องจากอคติทางเพศที่ยังฝังรากลึกในสังคม ความไม่มั่นคงทางจิตใจจากการที่รัฐไม่ยอมรับรองการมีอยู่ของอัตลักษณ์ตามเพศที่แท้จริงของบุคคล
กรณีเหล่านี้สะท้อนชัดเจนว่าการรับรองเพศสภาพตามเจตจำนงของแต่ละบุคคลไม่ใช่อภิสิทธิ์ค่ะ ที่จะให้หรือไม่ให้กับคนบางกลุ่ม แต่เป็นเงื่อนไขพื้นฐานในการสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมในสังคมไทย ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสังคมไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเด็นนี้อย่างกว้างขวาง จะเห็นได้จากการที่มีความพยายามผลักดันร่างกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศ ออกมาพร้อมกันถึง 4 ฉบับนะคะ ทั้งหน่วยงานรัฐ พรรคการเมือง และภาคประชาชน ซึ่งสะท้อนว่าภาคส่วนเห็นพ้องต้องกันถึงความจำเป็นในการรับรองสิทธิดังกล่าว อย่างไรก็ตามค่ะ ร่างกฎหมายเหล่านั้นยังไม่ได้กลายเป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้จริงทำให้กลุ่มประชาชนคนข้ามเพศ นอนไบนารีและอินเตอร์เซ็กยังคงต้องรอคอยความยุติธรรมทางกฎหมายที่ควรจะเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลานานแล้ว
พวกเราจึงมีข้อเสนอต่อพรรคการเมืองทุกพรรคให้กำหนดนโยบายและประกาศจุดยืนที่ชัดเจนในการสนับสนุนกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพในช่วงการเลือกตั้งที่จะมาถึงและผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้อย่างจริงจังเมื่อได้เข้ามาทำหน้าที่ในรัฐสภา ทุกพรรคการเมืองควรให้คำมั่นร่วมกันว่าจะสนับสนุนการผ่านกฎหมายดังกล่าวเพื่อรับประกันว่าสิทธิและศักดิ์ศรีของประชาชนทุกเพศ จะได้รับความคุ้มครองอย่างเท่าเทียมตามหลักการรัฐธรรมนูญและหลักการสิทธิมนุษยชน
โอเค ในโอกาสนี้พวกเราขอเชิญชวนภาครัฐ พรรคการเมือง นักวิชาการ ผู้ให้บริการสุขภาพ ภาคศาสนา ภาคธุรกิจ สื่อมวลชน และประชาชนทั่วไป ร่วมเปิดพื้นที่พูดคุยอย่างสร้างสรรค์ เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมอง รับฟังข้อกังวล และร่วมกันออกแบบกฎหมาย รับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ ที่ตั้งอยู่บนหลักการของเจตจำนงของบุคคล
พวกเราเชื่อว่าสังคมที่เป็นธรรมทางเพศไม่ได้เกิดจากการเอาชนะกันทางความคิด แต่เกิดจากการร่วมกันรับผิดชอบต่อความแตกต่าง และการยอมรับว่าทุกคนมีคุณค่าในแบบของตนเอง การรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพจึงไม่ใช่จุดจบของการถกเถียง หากเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในฐานะสังคมเดียวกัน พวกเรายังคงเปิดพื้นที่ เปิดใจ และพร้อมร่วมพูดคุยกับทุกภาคส่วน เพื่อสร้างสังคมไทยที่เคารพศักดิ์ศรีของคนทุกเพศ และก้าวไปสู่ความเสมอภาคอย่างยั่งยืนร่วมกัน ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณภาคีเครือข่าย ขอบคุณเพจประชาไทยค่ะ
ครับ
คลิปนี้ก็จะโดนแขวน มีเสียงโอกาสครับ